ทุกคนยังจำน้องคนสวยที่ขายมาล่าคลิปก่อนได้ไหมครับ
ซึ่ง
ผมได้ลงคลิปไปยอดดูช่องผมพุ่งถึง 200,000 วิว คอมเมนต์เป็นร้อยกว่าคอมเมนต์แต่ละคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องเขาน่ารักมาก
ถ้าอยาก
รู้ว่าน้องเขามีแฟนไหมฝากกดไลค์กดติดตามผมก่อนน้องเขาจะตั้งอยู่ตลาดบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นเดินมาจากหน้าตลาดเราก็ต้องเดินไปเกือบสุดทางเลยร้านน้องเขาจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือที่อยากเจอน้องเขาเนี่ยก็ฝากไปอุดหนุนบ่อยๆที่ร้านเนี่ยก็จะขายไม้ละ
ร้าน ถ้าเรา เลย ใคร ส่วน
5 บาทกับ 10 บาท ซื้อครบ 50 บาทแถม 1 ไม้ผมจะให้น้องเขาเนี่ยตอบคำถามที่ทุกคนคอมเมนต์มา
เดี๋ยว
มีน้องถามมาหลายคนมาก ขอคำถามแรกก่อนว่า หนูมีแฟนหรือยัง คำถามที่สองหนูชอบผู้ชายหรือผู้หญิง ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว คำถามสุดท้ายมีคนฝากถามเยอะมากเลย หนูเล่นอะไรเป็นหลัก ขอวาร์ปไอจีหน่อยได้ไหม โอเค
ส่วน IG ของน้องเขาเนี่ยผมจะขึ้นให้ตรงนี้ ผมได้รวบรวมความกล้าทั้งหมดในชีวิตผมให้ทุกคนแล้วฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะล่า10
นี้ มา
ไม้ที่ทุกคนเห็นอยู่น้องเขาเอามาให้ผมกินฟรีหมดเลยบอกว่าผมจะจ่ายตังค์แต่น้องเขาก็ไม่เอาสักใครอยากเจอหน้าน้องเขาเนี่ยแวะไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เนี่ย ผม บาท
ตอนนี้เนี่ยผู้ติดตามน้องเขาก็มี 248 ถ้าผมได้ลงคลิปไปแล้ว 7 วันผมจะกลับมาดูว่าผู้ติดตามน้องเขาจะเพิ่มไปขนาดไหนครับทุกคน
อีก